การสร้างระบบรักษาความมั่นคงปลอดภัยนะครับแบบ Cyber Security Mesh นะครับเพื่อเชื่อมโยงและประสานการทำงานแบบอัตโนมัตินะครับระหว่างโซลูชันด้านความมั่นคงปลอดภัยต่างๆ ขององค์กรเข้าด้วยกันนะครับซึ่งนอกจากจะช่วยลดความเสี่ยงแล้วนะครับ ก็ช่วยให้องค์กรสามารถตรวจจับแล้วก็ตอบโต้กับภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้เราผ่านไปแล้ว2 session นะครับ ก็คิดว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ น่าจะเก็บสาระความรู้ไปได้ไม่มากก็น้อยนะครับ session ถัดไปนะครับ ท่านจะได้เรียนรู้นะครับ 4 วิธีนะครับ ที่จะช่วยให้ทีม SOC นะครับสามารถตระหนักรู้นะครับถึงช่องโหว่นะครับแล้วก็ภัยคุกคามด้านความมั่นคงปลอดภัยนะครับ ภายในระบบที่ใช้ Active Directory ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ misconfiguration นะครับหรือว่าพวก backdoor นะครับรวมไปถึงนะครับประโยชน์จากการใช้แนวทาง Pre-SIEM นะครับกับ Active Directory นะครับเพื่อตรวจจับการโจมตีแบบเรียลไทม์นะครับรวมถึงการรับมือกับภัยคุกคามที่ไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้นะครับกับหัวข้อปิดจุดบอดและสร้างความตระหนักแก่ SOC นะครับด้วยการค้นหาภัยคุกคามบน Active Directory นะครับอย่างต่อเนื่องและอัตโนมัติ โดยคุณสุวิชชา มุสิจรัลนะครับ Security Architect จากทาง Tenable Indochina นะครับขอเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ก็ขอบคุณทาง TechTalkThai นะครับแล้วก็ทุกท่านที่สนใจนะครับ ก็เป็นรู้สึกยินดีนะครับได้กลับมา งานที่ไม่ใช่เป็น webinar อีกแล้วนะมาเจอหน้าเจอตากัน นะครับวันนี้อาจจะลง detail ลึกนิดนึงนะครับ เราจะโฟกัสไปที่จุดเล็ก ๆ จุดหนึ่ง นะครับ จริงๆเนี่ย Tenable เองเนี่ยนะครับเราเป็นเพื่อนของ SOC มานานแล้วนะจนบางทีเราลืมกันไปใช่ไหมอย่างใน SOC ใน SIEM เนี่ยนะครับเวลาเราเจอ vulnerability เราก็ต้องเอามันมา correlation กับ host ใช่ไหมครับว่า host อะไรมีซอฟต์แวร์อะไรมี vulnerability อะไร นะแต่ตอนนี้ Tenable เองเนี่ยนะครับเรากำลัง ขยายนะครับไปในหลาย ๆ ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่จะเอามาเล่าในวันนี้นะครับ เรื่องที่ว่ามันจะลงไปจุดเล็กนิดนึงนะครับคือจริง ๆ ทุกวันนี้นะเดี๋ยววันนี้จริงๆเนื้อหาที่เตรียมมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมี หลายตัวเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ solution ของเราที่จะไปช่วย SOC ช่วยอะไรนะครับ ในแง่ของสไลด์นี่ต้องเรียนก่อนนะครับไอ้สไลด์ตัวนี้เตรียมมาจากทางคือทีมของ Tenable ที่ทำเรื่องของ AD เนี่ยจะอยู่ที่ยุโรปนะครับบางทีคอนเซปต์เขาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรา นะครับคือคอนเซปต์ของเขาเนี่ยคือตอนนี้เราจะพูดถึง 2 อย่างนะครับกับ SOC กับ CSIRT นะครับ SOC นี่คือ Security Operation Center ใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าฟังก์ชันที่เขา นิยามมาเนี่ยนะครับฟังก์ชันของ SOC เขาทำหลายอย่างเลย เขารวมถึง Operation ด้วย Config Firewall นะครับ Monitoring นะคือเรียกว่าการ Operation ทุกอย่างเลยนะครับจะอยู่ภายใต้ของ SOC เหมือนกันนะไอคอนเซปต์เนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าแต่ละที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกนะอันนี้ไม่ต้องคิดมาก นะเราจะเห็นว่าแนวคิดเนี่ยนะครับก็คือมันแน่นอนที่เราคุ้นเคยก็คือบางทีมันจะมีเรื่องของการ detect พวก ongoing ใช่ไหมครับว่ามี attack อะไรนะครับเรามีทีม SOC เรามีทีม NOC นะครับคอย monitor จริงๆแล้วเนี่ยทีม SOC ของต่างประเทศเนี่ยเขาจะดูเรื่อง config ด้วย นะครับคือ apply security policy เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของทีม SOC เลย นะครับก็คือสมมุติคุณจะปรับคุณจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับเขาเช็คเรื่อง security policy ด้วย นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นคืออย่างบ้านเราเนี่ยบางทีอาจจะมีการแยก role กันใช่ไหมครับทีมที่เช็คเนี่ยจะทีมหนึ่งทีมที่เซตอาจจะทีมหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแต่ในต่างประเทศเนี่ยก็ต้องเรียนก่อนเหมือนที่เขามีข้างล่างเลยนะครับก็คืออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นที่อเมริกาจะเป็นยังไง แต่นี่คอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยคือเขามองว่ามันคือ operation อะไรที่เกี่ยวกับ security operation เนี่ยนะครับเขาจะทำทีม SOC เนี่ยเป็นทีมทำทั้งหมด แล้วเราก็จะมีถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมา ใช่ไหมครับก็จะมีทีม CSIRT เข้ามานะครับในแง่ของพวก response ละนะครับแต่จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ หัวใจหลักของทีม response ของเขาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ response นะครับมันจะมีเรื่องของ communication ด้วย นะครับจะเห็นว่าเขาจะมีการเตรียมนะพวก communication plan นะครับจริงๆบ้านเราก็จะเริ่มมีทีมพวกนี้ใช่ไหมครับทีมที่ว่าเวลาเกิดสถานการณ์มีเหตุวิกฤตนะครับในต่างประเทศเนี่ยก็คือทีม CSIRT ของเขาเนี่ยนะครับถ้าเกิดบริษัทใหญ่พอ นะครับมีธุรกิจมีทีมงานพอเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของ CSIRT เหมือนกันนะครับที่จะคอยเตรียม นะครับ communication ซึ่งมันรวมถึงพวก public relation พวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็ เรื่องถึงการ execute พวกไอ้ strategy ต่างๆนะครับว่าคุณจะ response ยังไง ผมว่าไอเดียนี้มันก็แปลกดีนะก็คือก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าไอเดียไหนมันดีกันแต่นี่คือไอเดียนะครับจะเห็นว่าฟังก์ชันเนี่ยมันเยอะนะครับเพราะงั้นคือในหัวข้อที่ผมจะพูดถึงวันนี้มันก็จะอ้างอิงนะครับกับทีม SOC นะฮะกับทีม CSIRT นะฮะตามฟังก์ชันอย่างนี้ก็เลยอยากจะเอาสไลด์นี่มา ยัง keep ไว้อยู่นะครับตอนแรกก็ยังเห็นอยู่ว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่คล้ายบ้านเราเท่าไหร่แต่ว่าคืออยากจะให้เห็นเป็นไอเดีย แต่บ้านเราก็ไม่แน่นะ สมมุติเราคนน้อยใช่ไหมเรามีอาจจะมีคนอยู่แค่ 5 คน อาจจะต้องทำทั้งหมดอย่างนี้อยู่แล้วก็ได้นะเพราะงั้นก็คือโมเดลนี้อาจจะเหมาะกับบ้านเราก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ปัญหาของทีม SOC กับ CSIRT ที่เขา survey กันมานะครับอันนี้เป็นผลที่ทาง SANS เขาทำนะครับ เราจะเห็นว่ามันก็มีหลายตัวนะครับ สงสัยเหมือนกันนะว่าไอ้ challenge ที่เป็น other เนี่ยนะอยากรู้ว่าคนนี้มันตอบอะไรเสียดายคือพอผมเห็นอย่างนี้ผมก็มองเอ๊ะหนึ่งคนเนี่ยมันตอบอะไรนะน่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าหลักๆนะครับเขามีปัญหาเหมือนกับเราเลย คือทุกวันนี้นะครับถ้าเกิดใครมีเพื่อนทำ SOC นะครับไอ้เรื่อง staff เนี่ยนะครับก็คือเป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลกครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล นะครับเป็นปัญหาเดียวกันทั่วโลกเลยนะครับก็คือ ยิ่งถ้าเกิดเราต้องการ SOC ที่ทำฟังก์ชันเหมือนไอ้หน้าเมื่อกี้นะครับยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่งนะผมว่าไอ้ส่วนตัวผมเองเนี่ยที่ผมกังวลแทนมากที่สุดเนี่ย ก็คือไอ้เรื่องของvisibility นะคือลองนึกภาพนะครับว่าเราจะเห็นแค่ที่เราเห็นนั่นแหละ และไอ้ที่เราไม่เห็นล่ะนะครับเพราะฉะนั้นคือเขาก็กังวลกันเหมือนกันนะครับ ก็คือเขาก็ห่วงเรื่องเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เกี่ยวเรื่องอะไรอีกอันหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะครับของเขาเนี่ยเขายังมีปัญหาเรื่องไซโลเหมือนกัน นะครับก็คือ ในเรื่องของ security เรื่องของIR เรื่องของ operation อะไรอย่างนั้นนะจริงๆผมว่าปัญหาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกันนะครับจะเป็น เราเจอปัญหาคล้ายๆกันแหละนะครับ ถ้าถามผมค่อนข้างกังวลกับ 2 อันแรกเหมือนกัน นะครับในเรื่องของ visibility นะครับกับในแง่ของเรื่องของคน นะครับ แต่ละที่คงต่างกัน เดี๋ยวนี้เราก็เริ่ม outsource ใช่ไหมครับ มีหลายที่ที่เปิดให้บริการ SOC นั่นก็อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ว่าเราจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของ staff คำถามก็คือว่า visibility ล่ะนะเราโยน visibility ให้เขาแค่ไหน นะครับ สิ่งที่เขาดูเนี่ยเขาก็เห็นแค่สิ่งที่เขาเห็นแหละใช่ไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยมีจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คืออันนี้เป็นอีก report หนึ่งนะครับผมเอา report ย้อนๆมานะครับ2020 2021 แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆของ 2022 นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในแน่นอนปัญหาหลักของเรานี่คือเรื่อง malware เรียกค่าไถ่ ใช่ไหมครับเรื่องของ ransomware นะครับransomware เนี่ยที่มันโตขึ้นได้เนี่ยนะครับก็คือจริงๆเนี่ยเรื่องพวกนี้เราคุยกันมานานแล้วแหละที่ว่ามันเริ่มทุกอย่างเป็น structure มากขึ้นนะครับมีลักษณะของ ransomware แก๊งนะมีแก๊งที่ขาย access นะ initial access broker มีแก๊งที่ขายเครื่องมือนะครับที่เป็น ransomware as a service นะครับปัจจุบันอย่างตัวดังๆ อย่าง Lockbit เนี่ยก็ออกเวอร์ชันใหม่มาแล้วนะครับเขาก็การันตีหลาย ๆ อย่างนะครับ มีเรื่องของ ทุกวันนี้คือรายได้เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากการ เรียกว่าถอดรหัสข้อมูลแล้ว เพราะเดี๋ยวนี้เรามีsolution backup กันเพียบเลยใช่ไหมครับหลาย ๆ ที่นะเขาก็เลยกลายเป็นว่าเอาข้อมูลมาขายนะครับเพราะนั้นคือนี่ก็เป็นรายได้อย่างหนึ่งที่เขาพยายามทำนะพยายามเอา รายได้เอาอะไรต่างๆ มาขายนะครับอันนี้คือเป็นสไลด์นะครับที่ เวลาเราหาข้อมูลพวกนี้นะ จริงๆมันหายากนะแต่จุดหนึ่งที่ผมสนใจนะคือว่าเวลาคุณหาข้อมูล ransomware นะให้ไปหาจากบริษัทประกัน นะอย่างในยุโรปเนี่ยนะครับเขาจะมีบริษัท cyber insurance นะครับในไทยนี่ก็เริ่มทำหลายที่แล้ว นะครับเวลาเราอยากหาข้อมูลพวกนี้ก็คือเราไปดูนี่ก็คือเป็นข้อมูลที่เอามาจาก AIG นะครับที่เขาทำสรุปรายปีนะหลาย ๆ ที่ก็มีทำเป็นราย quarter แล้วนะครับเขาก็จะพูดถึงว่ามีคนมาเคลมเขาเท่าไหร่ ช่วงก่อนเนี้ย นะครับเคลมมันค่อนข้างเยอะ นะเพิ่งมีประมาณปี 2 ปีเนี่ยพอบริษัท insurance เนี่ยเริ่มไม่ให้เคลมแล้วคือต่างประเทศนี่เวลาเขาให้เคลมเขาเคลมโหดนะครับเคลมทั้งความเสียหาย operation อะไรเนี่ยเขาเคลมได้หมดเลย นะอันนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะครับของปี 2021 นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเราจะเห็นว่า เขาบอกว่าที่ลดลงอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันดูเหมือนจะดีนะก็คือในแง่ของ พอมีการโจมตีเกิดขึ้น เวลาที่เขา detect ได้เนี่ยลดจาก 94 วันเนี่ยนะครับเหลือ 52 วัน นะครับ แล้วก็ จะมีเรื่องของ Data นะครับมีเรื่องของ ransomware ransomware นี่เป็นตัวหลักๆ เลยแหละนะครับที่เกิดขึ้น แล้วปี 2022 ล่ะนะครับข่าวดีคือมันลดลง นะครับข่าวดีคือโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับการโจมตีจาก ransomware ลดลง ซึ่งมันลดลงเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่จ่าย <laughs> นะครับคือพอเราไม่จ่ายปุ๊บเนี่ยมันตัดวงจรเลยนะจะเห็นว่าทุกวันนี้มาแวร์เนี่ยหลาย ๆ ที่เนี่ยแค้นจัดนะกลุ่มพวกแก๊งต่างแจกฟรีเลยนะเอาข้อมูลเรามาแจกฟรีเลยเพราะเราไม่จ่ายประกันก็ไม่จ่ายแล้วนะครับเพราะงั้นเทรนด์เนี่ยนะครับมันจะดีขึ้น ปกติอย่างที่ผมเรียนนะครับในแง่ของทีม SOC กับทีม Research จริงๆมันเหมือนจะง่ายนะ ก็คือปกติเวลาเขาโจมตีมาใช่ไหมเขาโจมตีแค่ 2 อย่างเองแหละนะครับก็คือช่องโหว่กับเรา config ผิดใช่ไหมนี่ตัดเรื่องของไอ้นี่ไปก่อนนะครับ เรื่อง identity ที่แบบuser โดนขโมย user password อะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้ที่เขา attack มาเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยเขาจะโจมตี มาที่ 2 ที่นี้เท่านั้นเองนะครับฟังดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับ vulnerability เนี่ยก็คือแน่นอนนะครับเป็นพื้นที่ที่ทาง Tenable เนี่ยเราทำอยู่แล้ว ไอ้พื้นที่ด้านนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเราพูดถึงเรื่อง misconfiguration ใช่ไหมครับ เราก็จะมีมาตรฐานนะหลายท่านก็ผมเห็นหลายที่เริ่มทำแล้ว พวก hardening ใช่ไหมครับ follow ตาม guideline ต่างๆ ใช่ไหมเรื่อง CIS ต่างๆ แต่มันจะมีอะไรมากกว่านั้นนะครับจริงๆมันมีแค่ 2 อันนี้เองไอ้ตรงนี้นะแค่เรื่องของ vulnerability เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราจะ manage vulnerability จริงๆนะมันไม่ง่ายเลยผมบอกได้เลยนะครับ ผมทำตรงนี้มานะครับสักพักแล้วแหละ ผมจะเห็นเลยว่าจริงๆมันมีดีแต่ถ้าเกิดเราทำได้นะครับ มันจะมีประโยชน์ค่อนข้างมาก ทีนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือจำเรื่องของ visibility ได้ใช่ไหมครับ ที่เราพูดถึง visibility เนี่ย เวลาเราสมมตินะครับเราพวก SOC หรือว่า SIEM เราเนี่ยเวลาเรา monitor นี่เราโฟกัสเฉพาะ AD ก่อนเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ransomware ส่วนใหญ่นะครับทุกแก๊งเกือบทุกแก๊งเลยนะครับที่วันนี้เขาทำกันเนี่ยนะครับก็คือเขามุ่งเป้าไปที่พวก authentication นะครับต่อเห็นข่าวล่าสุดใช่ไหมครับ ต่อให้คุณมี multi factor authentication เนี่ยเขาก็จะมีวิธีที่จะมา trick หลอกคุณให้ได้อีกเหมือนกัน นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยลองกลับไปเช็คดูก็ได้ ว่าสมมุติเรามีระบบ SIEM เรามี SOAR เรารับ log จาก Windows ไป เราดูเฉพาะ Windows Controller Event หรือเปล่า นะครับ จริงๆ แล้วมันมีอีกหลายทางนะที่เขาจะ backdoor บน Active Directory ได้ โดยที่สิ่งที่เขาทำเนี่ยคำว่า backdoor เนี่ยนะครับ มันไม่ได้แปลว่าเขาติดตั้งโปรแกรม ไม่ได้แปลว่ามันคุยกับ C2 เขาอาจจะแอบ add user เข้าไปนะครับโดยที่เรานึกไม่ถึงนะครับหรือเขา reuse user ก็ได้นะครับแล้วมันก็มีเทคนิคเฉพาะของมันเอง นะอย่างไอตัว SAM account number เนี่ย SAM account name เนี่ยพวกเนี้ยนะครับบางทีอาจจะไม่เคยผ่านหูเราหรือเปล่านะพวก Kerberoasting DC Sync นะเทคนิคพวกเนี้ยนะครับจะเป็นเทคนิคที่มันอยู่ใน playbook คือฝั่งเรามี playbook ฝั่งป้องกันทีม blue team มี playbook แฮกเกอร์เขาก็มี playbook นะคงเคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับ มันมี playbook ที่หลุดออกมานะครับของแต่ละแก๊งเวลาเขาคุณไปซื้อ ransomware as a service เขาหรือคุณเป็น operator เขาเนี่ยเขาก็จะมี playbook ที่เขาใช้เหมือนกัน นะครับ ransomware ทุกวันนี้นะครับมันจะมุ่งเป้าไปที่ AD นะครับแล้วพยายามใช้ AD เนี่ยนะครับ ในการเขาเรียก lateral movement ในการกระจาย ข้อดีของ AD คือมันมีการ sync กัน นะครับ AD เนี่ยมันมีการ sync กันนะมันเพราะงั้นคือบางทีถ้าคุณยึด AD ได้ คุณทำอะไรบางอย่างได้ คุณสามารถ replicate ได้เลย คุณ hack Azure ได้ คุณ hack Azure ข้างบนได้ Azure AD บางทีมัน sync ลงมาให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เป็นเรื่องที่น่าต้องพิจารณานะครับ เรามาดูว่าจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สมมติอย่างในเคสนึงเนี่ย เวลาเราบอกว่าให้อยู่ดี ภาพเนี้ยจริงๆมันก็คือ attack kill chain นะครับ แต่ว่าเอามาให้เห็น ในเชิงที่ว่าเป็น flow ที่มันเกิดขึ้นจริง นะอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับสมมุติว่าพอเขาเริ่ม attack เข้ามาเนี่ยนะครับ มาถึง นะครับไอ้เรื่องพวกนี้นะครับล่าสุดเราคงเคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับเคสล่าสุดเลยเนี่ยได้ password ไปเฉยเลย ใช่ไหม attacker ได้ password ซึ่งการที่เขาได้ซึ่ง password เนี่ยมันมีหลายทาง นะครับพอเขาได้ password ไปนะ step ต่อมาเนี่ยนะครับ บนพวก GPO ของเราเนี่ยนะบางทีเราลืมสิ่ง GPO ตัวมันเองเนี่ยมันต้อง hardening ด้วยนะ แล้วก็ข้อเสียของ GPO คืออะไรรู้ไหมครับทุกคนอ่านได้ สคริปต์ใน GPO อ่ะทุกคนอ่านได้นะครับมีใครใส่รหัสผ่านไว้ในสคริปต์บ้าง นะเพราะฉะนั้นคือต้องอย่าลืมนะบางทีเราเผลออะไรง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับสมมุติเขาไปหาเจอคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในโดเมนนะครับที่ไม่ได้ hardening แล้วไอ้ความซับซ้อนของ AD นะครับคือ Tenable เนี่ยเราซื้อบริษัทชื่อ Alsid มานะคือผมเนี่ยทำ AD มาเมื่อนานมาแล้วเมื่อก่อนผมทำเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะครับพวก Windows NT พวก Windows 2000 อะไรเงี้ยนะครับAD เนี่ยมันเกิดมานานแล้วนะครับและ AD เนี่ย มันมีความซับซ้อนนะครับมันมี attribute ของมันนะ คือบางทีเนี่ยนะครับการที่คุณไปเซตค่า attribute บางอย่างเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดความเสี่ยงขึ้นมาได้ นะครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเขาได้ credential นะเขาก็พยายามนะครับที่จะทำไล่ดูเพิ่ม privilege ไปเรื่อยๆนะครับ พยายามดูซิว่าเขาสามารถ ทำสิ่งที่เรียกว่าบางทีนะเรามันมี parameter บางตัวที่เขาสามารถที่จะ attack โดยเทคนิคที่เรียกว่า DC sync ได้ DC sync เนี่ยก็คือเป็นการที่เขาทำตัวเองเนี่ย เป็นเหมือน DC แล้ว sync ทำตัวเองเป็นเหมือน domain controller แล้ว sync ข้อมูลมาพอเขา sync ข้อมูลมาเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถได้ key หลายอย่างนะครับเขาก็จะสามารถพอเขาได้ key มาเนี่ยเขาทำอะไร บน AD มันก็คือ AD มันคือ user ใช่ไหมครับสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดนะครับก็คือเขาต้องการสร้าง user แล้วก็แอบเอาไว้มันเป็น backdoor กลับมาทีหลัง นะซึ่งการที่สร้าง user นะบางทีนะ เขาไม่ต้องสร้างอะไรให้มันแตกไอตื่นตาตื่นใจมากก็ได้ นี่คือ flow ที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือ flow ที่เกิดขึ้นจริงกับ incident จริงๆ นะครับมันมีstep ซับซ้อนขนาดนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นคือจริงๆจะเห็นว่ามันไม่ได้เกิดจากคุณเผลอลง malware ตัวนี้ ทำมาไป add user หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นละมันไม่ใช่แค่นั้นละ แต่ในความเป็นจริงของทีม SOC นะครับไอสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะที่ผมพูด flow เมื่อกี้ มันคือตัวเลขพวกนี้ ใครใครเคยดูตัวเลขพวกนี้บ้างครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น SDDL แต่มันยังมี ACE กับ ACL อีก เท่านั้นยังไม่พอนะครับไอ้ username เนี่ย นะที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขอย่าง SID นะนี่คือสิ่งที่เราต้องไปดีลกับมันจริงๆนะครับใน log ที่เราเห็นจริงๆนะคือมันไม่ใช่ user สุวิชชาเป็น domain admin แล้วก็อยู่ดีๆทำไมสุวิชากลายเป็น domain admin ชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับสิ่งที่เกิดบน AD อ่ะนะครับมันมีอะไรที่มันซับซ้อนกว่าตรงนั้นเยอะนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องดีลกับมันจริงๆนะครับแล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจกับไอ้พวกเนี้ย ไอสิ่งที่ผมบอกว่า attribute เนี่ยบางทีมันซ่อนอยู่ในพวกเนี้ยนะครับคือบางทีมันอาจจะไม่ง่ายขนาดที่ว่าเฮ้ยมันมี user admin อยู่ใน GPO อันนั้นก็เป็น low hanging fruit อันหนึ่งนะครับที่เขาพยายามทำนะสมมุติใน GPO เรามีสคริปต์เราเผลอใส่ admin เข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งโอเค เราจะเพิ่มมันได้ยังไง ในโลกของ AD โดยเฉพาะนะครับ AD เนี่ยมันมีอีเวนต์ให้เราเอามาเล่นได้เยอะมาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็น concept ที่เราจะคุ้นเคยกันดีเรื่องของ Honeypot ใช่ไหมเรื่องของ Deception เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ AD เนี่ยมันมี sys volume นะครับไอ้ sys vol เนี่ยมันจะเป็นดิสที่เราสามารถ read ขึ้นมานะครับแล้วก็มีข้อมูลมหาศาลเลย นะมันจะมีเรื่องของ ntds.dit มันจะมีเรื่องของ ETW นะซึ่งบางทีเราเคยใช้ sysmon นะถ้าเกิดหลาย ๆ ที่เนี่ยบางทีใช้ sysmon หรือบางทีเราอาจจะบอกว่า เราใช้อย่างเช่นWindows Event ใช่ไหมฮะเราดึง Security Event จากตรงนั้นมา แต่จริงๆเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างมากนะครับมาให้เราดู ทีนี้ปัญหาคืออะไรนะครับ สมมุติเรา rely on event บน security อย่างเดียว ปัญหาคือมันต้องคือถ้าเกิดใครใครเคยตามพวกเคสที่มัน attack ต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะปกติเขาจะบอกนะว่าโอเค คุณลองไปดูซิว่าใน security event คุณเนี่ยนะครับ อันนี้จะไม่ค่อยชัด แต่ว่าถ้าเกิดใครเคยดู security log นะครับที่มาจาก event viewer เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยเขาบอกให้ไปหา event ID นี้ แต่บางทีเราหาไม่เจอ เพราะเราไม่ได้เปิดไว้ นะฮะนี่คือข้อเสียของ event viewer คือ security log บน event viewer ถ้าเราบางตัวเราไม่เปิดเราจะไม่เห็น นะครับเพราะฉะนั้นคือเนี่ยแล้วปัญหาเอาแค่นี้นะครับ log event ที่เกิดขึ้นมันเยอะมาก เหมือนอย่างนี้เขาแซวว่าลองหาดูว่าหา Waldo ซิ Waldo อยู่ไหน นะครับซึ่งมันจริงๆคือมันหายากมาก นี่คือปัญหาที่หนึ่ง ปัญหาที่สองนะครับมีพวกนี้คงเคยเห็นกัน นะครับภาพเนี้ยก็คือในสมัยสงครามนะครับ ก็มีการเราคงได้ยินข่าวที่มันทำเครื่องบินปลอม ใช่ไหมแอบทำเผื่อเขาจะมาโจมตีผิดที่ไอ้ฝั่งตรงข้ามมันรู้ มันก็ทิ้งระเบิดปลอมด้วย นะเพราะฉะนั้นคือเราบางทีเราวาง honeypot เต็มไปหมดเลย ทำไมถ้าเขารู้อ่ะเขาก็อาจจะเอาอะไรปลอมๆมาหลอกให้เราเห็น ใช่ไหมฮะนี่คือข้อจำกัดของ concept ของ deception หรือของ honeypot นะถ้าเขารู้นะอย่างเคสนี้มันก็มีแล้วหรืออย่างเครื่องบินเนี่ยใช่ไหมเราก็เห็นว่าตอนแรกเขาก็พูดว่าให้เราเขาเจอเครื่องบินที่โดนยิงใช่ไหม ปัญหาคือจริง ๆ แล้วเนี่ยที่เราไม่รู้จริงไอ้ที่มันยิงตกอ่ะใช่ไหมฮะไอ้ที่มันรอดมาเนี่ยคือ เพราะงั้นคือ ในแง่ของ log เนี่ยในแง่ของ log ที่เราเห็นทุกวันนี้ที่ log ที่เราเหลืออยู่เนี่ยมันจะเป็นภาพนี้แหละไอ้ที่ยิงตกไปแล้วเนี่ยเราไม่เห็นหรอก จริงนะบางทีเราเห็น log เฮ้ยเราคิดว่าเฮ้ยเราจับได้เลยเว้ย attacker อยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ย attacker จริงๆเนี่ยมันมาอยู่อันที่เราไม่เห็น ถ้าเกิดใครเคยทำIR หรือว่าเข้าไปดู log ตอนที่ระบบโดนแฮ็กเนี่ยสิ่งแรกที่มันทำเลยคือมันลบอีเวนต์ นะมันจะเป็นคำสั่งสุดท้ายที่เราเห็นแล้ว โอ้ <laughs> นะเราพอเราเห็นคำสั่งนี้เราก็ โอ้นะจบกันแค่นี้ชีวิตเรา นะครับแต่นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงมองว่าผมถึงมองว่าจริงๆเนี่ยมันต้องมาจากหลายซอสนะ เราต้องมีจากหลายๆซอสโยนเข้ามา Sysvol คนเขาไม่ค่อยทำกัน มันเยอะอีเวนต์มันเยอะมากนะครับ มันมีอะไรสารพัดเลยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแนวคิด นะครับผมถึงบอกว่า คือจริงๆในแนวคิดแรกเริ่มเลยนะ ผมว่ามันก็ work นะ ก็คือว่าเราสร้าง Data Lake ขึ้นมา เรามี Big Data ใช่ไหมโยนทุกอย่างใส่ แล้วก็เอา Elasticsearch มา Search ใช่ไหมแต่ก็คือพอถึงจุดหนึ่งนะ เราเริ่มมองว่าเฮ้ยทำไมเราควรจะพูดถึงแนวคิดที่เรียกว่าเป็น Pre-SIEM เหมือนกันนะครับในแนวคิดของ Pre-SIEM เนี่ยก็คือจริงๆนั่นก็คือเหมือนเป็นการ add intelligence เข้าระดับหนึ่งนะครับ เข้าไปก่อน แนวคิดนี่จะประมาณนี้ครับ สมมติแทนที่เราส่ง log เข้าไปเลยใช่ไหมครับ เราก็น่าจะมีใครสักคนหนึ่งมากำหนดเงื่อนไขเบื้องต้นให้เราก่อน อย่างเช่นว่าเราอยากเห็นอะไรบ้างนะครับ เราต้องการดูอะไรนะครับหรือว่ามีการคล้ายๆ pre-filter alert ให้ โดยที่ alert พวกนี้นะครับ ต้นทางมันเนี่ยมันจะต้องมาจาก raw data จริงๆ นะครับคือแน่นอนไอ้ security event ที่เกิดจาก event viewer เนี่ยมันไม่ใช่ raw data ละมันเป็นเหตุการณ์ที่มัน trigger ขึ้นมาใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาถึงบางคนชอบใช้ Sysmon นะแต่พอใช้ Sysmon เนี่ยปัญหาคือว่าคุณก็ต้อง config Sysmon ให้ถูกอีกนะ ใช่ไหมฮะแล้วก็ไป subscribe กับ ETW อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะหรือว่าอย่าง concept หนึ่งก็คืออย่าง concept ที่ Tenable ทำเนี่ยเรา read data จาก Sysvolume กันเลยนะครับแล้วเราก็มี เครื่องมือกลไกในการช่วยกรองนะครับ พอมันกรองเสร็จนะครับเรามีการเนื่องจาก Sysvol เนี่ยนะครับเราสามารถ read ได้นะครับเวลามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับมันก็จะมีการอัปเดตเนี่ยครับพวกนี้ขึ้นไปแบบ real time เลยนะครับเพราะฉะนั้นคือพอเราเห็นพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นอีกซอสหนึ่งนะครับจะเป็นอีกซอสหนึ่งที่เราสามารถเอามาใช้ในการ investigate หรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับหน้าตาของที่เรา read ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นอะไรประมาณนี้แหละ แต่เราไม่ต้องคิดมากนะครับคือจริงๆเนี่ยนี่คืออยากจะให้เห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยมันมี Data เข้ามาอีกซอสแล้วใช่ไหมครับเวลาคุณทำ IR เนี่ยเวลาเราโชคร้ายต้องทำ IR ต้องเกิด IR ขึ้นมา Incident Response ขึ้นมาเนี่ย ทีมที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมานั่งหา log นะครับ log ก็คือ log เท่าที่มีนะครับบางถ้าเกิดสมมุติเรามีอีกซอสหนึ่งให้เขาได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการที่ดีกว่า นะครับไอ้ตรงเนี้ยมีอีกทางหนึ่งก็คืออย่างที่บอกนะครับใน solution เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีหลายตัวนะครับจากอีเวนต์พวกเนี้ยนะครับเราสามารถมา detect attack ได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆ concept หลักๆของตัวนี้นะครับคือมันจะหาสิ่งที่เรียกว่าเป็น attack path คงจำภาพแรกที่ผมโชว์ได้นะครับมันจะมี path เยอะไปหมดเลยนะแต่จริงๆเนี่ยมันสามารถมองหา attack เป็นจุดๆได้เหมือนกันนะแต่แน่นอนฟังก์ชันพวกนี้นะครับเราจะมีอยู่แล้วบนพวก EDR ของเรา EDR XDR ของเราเนี่ยนี่คือสิ่งที่เป็นหัวใจหลักของเขาอยู่แล้วแหละนะครับในการทำนะครับแต่นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถเข้ามาช่วยได้ โดยภาพรวมนะครับเราจะเห็นว่า Tenable เนี่ยนะครับเราอย่างแรกเลยเนี่ยเราพยายามรวม log มาจากหลาย ๆ ที่นะครับพยายามรวม log มาจากหลายที่พยายาม integrate กับ solution ในหลาย ๆ part นะครับคุยกับ SIEM คุยกับ SOAR นะครับเป็นแนวทางที่เรา integrate กับ product ที่เป็น SIEM ในตลาดหลาย ๆ ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น QRadar Splunk นะครับ Sentinel นะครับตัว XSOAR นะครับ โดยหลักการโดย concept เนี่ยสิ่งที่เราต้องการทำเนี่ยนะครับ มันจะประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ย นะครับคือจริงๆเนี่ยนะอย่างภาพเนี้ยนะครับ ไม่ได้โกรธแค้นอะไรกับรถเขานะครับคือโดย concept เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าอย่างภาพซ้ายเนี่ยนะครับมันจะเป็นกลไกที่พอชนปุ๊บมี alert บอกแล้วว่ารถคุณชนแล้ว ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็น <laughs> อาจจะเป็น concept หนึ่งนะครับที่มันก็ต้องมีนะใช่ไหมอย่างที่ตอนนี้ iPhone ก็พยายามทำใช่ไหมครับที่ว่าเฮ้ยพอมี car crash ขึ้นมา iPhone detect ได้แล้วก็เรียกตำรวจให้อะไรประมาณนี้อันนี้คือเป็น concept แบบที่1นะครับว่าชนมาแล้วเนี่ยนะครับก็มี alert กับอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็น prevention นะจะเป็นเชิงที่ว่าเฮ้ยตอนนี้เบรกคุณบางแล้วนะหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่มันก็เป็น pre นะครับคือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรามองดูในเรื่องของ concept ของพวกนี้นะครับในเรื่องของ security operation เนี่ยมันจะมีคำว่า pre compromise กับ post compromise นะครับไอ้เรื่องพวกนี้แหละที่เราต้องเตรียมด้วยเราไม่ใช่ต้องเตรียมแค่ว่าเวลามันเกิดใช่ไหมเราต้องเตรียมช่วง pre กับ post นะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่า มันจะเกิดพวกนี้ขึ้นมาเหมือนอย่างเคสเนี้ยนะครับในรถยนต์เนี่ยเขาอาจจะมีการเตือนใช่ไหมว่าเฮ้ยอย่างเคสนี้นะ เบรกคุณเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคือจริงๆเนี่ย ไอ้ concept พวกนี้แหละนะครับมันถึงเป็น concept ที่ว่าเราจะต้องมองไปอีกจุดหนึ่งนะครับบางทีในระบบ SIEM กับ SOAR เราเนี่ยอาจจะเตรียมไว้เพื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดมันเป็นการเตือนก่อนเหตุการณ์ล่ะเตือนก่อนเหตุการณ์คืออะไร เมื่อถ้าเกิดระบบเรามันมี attack path เกิดขึ้นบน AD นะครับที่บางทีเนี่ยตอนนี้คำว่า attack path ก็คือว่าอาจจะมีการ misconfig ในหลายๆจุดขึ้นมาบน Active Directory นะครับหรือในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามมองหาอยู่เหมือนกันนะครับที่ว่าเราจะสามารถสร้างพวกนี้นะครับแล้วก็ลิงก์ไอ้พวกนี้ทั้งหมดเข้าหากันได้นะครับถ้าเกิดเราสามารถทำในแง่ของ attack แน่นอนไอ้เราไม่สามารถรับประกันได้หรอกนะครับว่าเราจะสามารถ prevent ทุกอย่างได้แต่ก็คือมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับโดย concept ทั้งหมดก็คือมันควรจะมีจุดหนึ่งที่เราควรจะเริ่มมองนะครับถึง stage ของ pre compromise กับ post compromise ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติมันเกิดถูก compromise ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะดูเรื่องของ lateral movement เราจะดูเรื่องของพวก backdoor ต่างๆเนี่ยยังไงได้บ้างนะครับ นะอันนี้ก็ ลองข้ามไปแล้วกันนะครับจริงๆคล้ายๆ concept เมื่อกี้แหละนะจริงๆไอ้ตัวเมื่อกี้ก็เป็น concept ที่ว่าลองเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติมันเกิดเหตุการณ์อย่างเมื่อกี้ขึ้นมานะครับที่เห็นบล็อกข้างบนเนี่ยนะที่เป็นลักษณะที่ว่าเขาเข้ามาใหม่มาแล้วเขาสร้าง backdoor มาแล้วเนี่ยนะครับ solution ของ Tenable เนี่ยจะดูยังไงได้บ้างเดี๋ยวถ้าเกิดสนใจไปคุยที่บูธก็ได้นะครับวันนี้ผมมีบูธมาด้วย นะครับ โดยสรุปเนี่ยจริงๆนะมันก็เป็น concept นะครับคือตอนนี้เรากำลังมองว่าจริงๆแล้วสุดท้ายนะครับเราต้องกลับไปสิ่งที่เป็น basic แหละนะครับ back to basic นะคือแน่นอนทุกวันนี้เรามี product ที่เป็นแฟนซีเยอะไปหมดเลยเรามีทุกอย่างเลยจริงเรามีทุกอย่างแต่เรา implement ทุกอย่างไม่ได้พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราถึงต้องจุดกลับเข้าไป นะครับจะเห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำพวกนี้ได้นะก็คือกลับไปรูปเดิมเมื่อกี้ตอนที่บอก attacker มันมี2อย่างใช่ไหมก็คือพวก unpatch กับเรื่องของ misconfiguration เพราะงั้นถ้าเกิดเรากลับไปที่ basic ก่อนเลย นะครับคือถ้าเกิดสมมุติเรา เราสามารถ manage vulnerability ทุกอย่างได้นะครับ เราสามารถ mitigate มันได้ระดับหนึ่ง เราก็จะลดความเสี่ยงลงไปได้เยอะ แน่นอนไอ้ด้านนี้มันก็มีปัญหาอยู่แหละ ว่ามันยากแค่ไหน แต่ว่ามันก็ต้องสิ่งที่เราควรจะต้องทำสอง เรื่อง configuration เนี่ยเราต้องมองไปหลายส่วนแล้ว ไม่ได้แค่เซิร์ฟเวอร์ต้องมองถึงสิ่งที่สำคัญ database เราต้อง config ให้ถูก cloud storage ต้อง config ให้ถูก AD ต้อง config ให้ถูกนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสไลด์นะฮะที่ฝากไว้นะถ้าเกิดวันนี้ถ้าใครสนใจในเรื่องไหนเนี่ยนะครับก็ไปคุยกับทางผมได้นะครับ เราอยู่ที่บูธของ Tenable นะครับ วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางคุณสุวิชานะครับจากทาง Tenable นะครับที่มาแชร์วิธีเสริมแกร่งให้กับทีม SOC ขององค์กรนะครับก็หลังจากนี้นะครับเราจะพักเบรกกัน 30 นาทีนะครับทางเราได้จัดเตรียมกาแฟและอาหารว่างไว้ที่โซน Exhibition ด้านนอกแล้วนะครับเชิญทุกท่านพักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะครับระหว่างนี้อย่าลืมแวะเยี่ยมชมบูธต่างๆนะครับเพื่อสะสมตราประทับชิง Lucky Draw นะครับได้แก่ SanDisk Extreme Portable SSD นะครับ AirPods Max นะครับแล้วก็ MacBook Air M2 นะครับถ้าใครไม่มีแผ่นป้ายสะสมตราประทับนะครับ สามารถขอรับได้ที่โต๊ะลงทะเบียนเลยครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมถ่ายรูปอัพขึ้น Facebook นะครับ เปิดสถานะ Public นะครับ แล้วใส่ #TechTalk TTT 2022 Reinforce นะครับ เพื่อลุ้นรับคอร์สเรียนออนไลน์พร้อมสอบ cert ฟรีนะครับจากทาง CompTIA ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกนะครับ ตอนเวลา 11 นาฬิกาตรงนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ